มันไข่มดแดงค่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยไข่มดแดง ข้อยก็สิได้นอนหาคือกันล่ะพี่น้อง
นี่เกี่ยวไปหาขาวเดียวมัน
เดี๋ยวมันก็เอาอยู่นี่เดี๋ยว
พักไปแล้วรอบนึง เอาไปเก็บใส่รถแล้วกระตาหนึ่งออกอีก อันนี้ดอกใหญ่ดอกอวบกว่าเก่าอีกนี่ มีอยู่สมองเอารถซุ่มเดาก็ยังพอเนาะ นี่อีกอะ ข้อยก็สิได้นอนหาคือกันล่ะพี่น้อง
เบื้องดอกยาวมาแล้ว
อันนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ คันได้หลายก็สิมีเมนูโชว์พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ล่ะค่ะ เห็ดเกิดจากธรรมชาติค่ะหม้องนี้เป็นเห็ดขี้อ้อย เห็ดกาก เขาสกัดน้ำตาลออก สกัดกากน้ำตาลออกก็กลายมาเป็นขี้อ้อยบ่รู้ว่าที่หม้องนี้ประมาณน่าจะประมาณเกือบ10ไร่หรือ20ไร่หรือ50ไร่บ่แน่ใจคือกันค่ะ เป็นโรงงานน้ำตาล มันชื่อวังขนายนะคะ โรงงานน้ำตาลวังขนายนี่
เขาขายโลร้อยนี่น่ะเกี่ยวได้หลายร้อยด้วยนะเฮาดิ
โอ้ยได้หลายแล้วเนาะ
ยังไปเอาไม่ได้หรอก
เนี่ยบ่ได้เกี่ยวไปเอามาแต่ดอกนี้นี่ไปเขา
เนี่ย 3 อัน 4 อันเนี่ย
มั่งเนี่ย
ดอกงามแต่ว่าทางนั้นก็กำลังเริ่มออกเออน่ะเอ
จะนั่งเล่นกับหลานอยู่เนี่ย
เอาหางซ่อนขูด
อืม
แล้วก็เอา
อืม
อาจารย์พานเทออกเปียง
จะไปเท
เฮ็ดบ้านเฮา
จะไปเอาใส่น้ำเด้อยามล้างขูดทั้งที่เด้อเจียว จะขูดสดๆมันมืนเหมียวน่ะ
กูเสร็จแล้วก็เอาใส่น้ำมาที่ไหน
เออขูดเสร็จแล้วก็เอาใส่อันกระแตะฮ้อนออก
ต้มน้ำลวกเปียงละที่แล้ว
ก็ต้องคอยนั่นซะเนาะเฮ็ดเลี้ยวพุ่นตัวเนาะ
เที่ยงบ้านเนี่ยมันออกหลายเด้อาทิตย์
หือ
นางลองเฮ็ดแล้วนะ
เอางั้นไปเอามิตรดอกใหญ่ๆไหม
กูก็นั่งขูดที่เด้อก็ยายไหม
ใจบ่ดีเจ้าไปขายใส่ปะเนี่ย
นะว่าบ่ได้ไปขายไปขายยากดอกเดี๋ยวเขามาเอา
แล้วเขามาเอาฮอดหมองเขาฮู้ว่าเขามา
ก็ต้องฮู้เพียงเนี่ยโอ้เก็บ
มาเบี้ยตายบ่ว่าซั่น
ไผล่ะ
คนมาบ้านเขาเนี่ย
บักใด
เขาบ่เคยกินนั่น
มึงจะเบิ่งโลกกูอีตายบ่วาสนา
นี่กินให้เบิ่งเหรอ
ฮะ
เอาละเอาซ่อน
ไม่รู้เลย
ว่าจากลาวด้วย
มึงย้ายวะ
อีนี้ ใส่นมมา
ขาเขาหาเต้
ฮะ
แล้วก็เอาอันนี้มาใส่นี่
ไปน้องเปี้ยนให้หน้าเขานะให้ป้าเขานะ
น่าซ่อนเอามา
ส่วนไหม
ลงฟงสิลงฟงเฮ็ดเห็ด
อ้าวเฮ็ดซอยกันกินซอยกัน น้อยก็มันเนาะ
เนี่ยตะแกรงสิละเนี่ยเอาไปห้อนน้ำ
นั่งจนวิ่งเนาะหาปลาขี้เห็ด
เศร้าหน้าตื่นมาเก็บก็เศร้าเลย
อ๋อมันกินธรรมชาติเลยล่ะ
เห็ดเลี้ยวดอกน้อยๆนะออกยากเนี่ย
ยาก
ปวดตีเอวน่ะคือป้าปวด
ไปละเด็กๆอ่ะเรียกว่าไหม
เดียว
ไข่มดแดงก็มีแล้วไข่มดแดงแค่น้ำเยอะกว่าติ๊ก
ไม่ไรมันเลยเยอะเจ้าไป
แค่กระติกนึงแล้ว
โอ้ยจะกระติกยั่ว
ได้แต่กระติกอะ
มันดอกมันไงเขาคายเขาดอกขาซ้ำเนี่ย
เขาไปใต้
มันดอกมัน
กะเลียเขาละคือว่าเขาไปใต้สองคน
อยากปาดอ่ะ
ไปเอามาอีกคนมีดดอกนึงไป
ฮ้อนนั่นแม่เมียวฮ้อนตะกร้าน่ะตะแกรงน่ะฮ้อน
นี่ค่ะเอาออกแล้ว
เอาออกแล้วน้ำหนึ่ง
บ่ลวกมันออกยากคนเฮ็ดแล้ว
เขามาขายมันสาบมันพูดงามคาเนี่ยหมูเนี่ยเด้อของฉันหน่อยก็นี่
เอ๊ะล้างออกเลย
นี่ก็ต้องมีเขียงครับ
เอาแล้วเหรอรอบเดียว
เออเขียงใส่มดแดงเอา
เฮ็ดตอนน้อยเห็ดแต่บักอันนี้มันมุกเด้น่ะอย่าปากฉันจะมานั่งกันล่างรูดเนี่ย
ตกมามืออื่นเกี่ยวปุ๋ยใส่อ้อย
ดอกบักกิกผู้ใดเนี่ย
ใส่และเด้ล่ะเปียงนะแม่น
เขาใส่เบิดเลยบ่เนาะ
นี่ยัง
มันผักพริก
ใส่เบิดโลด
ใส่เปียงอื่นอีก
กูเฮ็ดจังได๋ได้ยุบลงก็บ่ได้หลายดอกมันยุบลงก็บ่ได้ซ้ำใดซ้ำลวกกินละ
น้ำเนาะผักพริก ค่ะ เห็ดขี้อ้อยเห็นบ่ค่ะล้างแล้วก็งามเด้อค่ะ ของดีคือกันนะเนี่ยเพราะปานกันกับเห็ดอันเห็ดปวกเห็ดเพาะบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ หม้องอื่นบ่รู้ว่าเขาเจ้านิยมกินบ่แต่ว่าทางชัยภูมิเนี่ยเขาเจ้ากินดีกับแกงสนามนางเนี่ย หาไปขายญาติกันพู้นละ กินคือเห็ดละโงกเลยค่ะ
มันนั่นละผักใส่ล้างหมูมันเห็ด
ย่านเห็ดมันบ่สุก
เห็ดไม่
อ้าวอันนี้คือบ่ปาดเนาะ ผักคิกค่ะผักคิก มันจนสิเต็มหม้ออัดยัดพุ่นตัวนะ
เหนียวล่างซ้อนหมูสุเฮ็ดเห็ดน่ะล่างดูซ้อนอยู่ใส่แน่ เนี่ยเอาลง
มันไข่มดแดงค่ะ เห็ดละโงกนี่ล่ะ กินคือเห็ดละโงกนี่ล่ะแซ่บอยู่ เอาบักคิกมาใส่อีกว่าไหนมันหล่นหม้อ
ให้ผักขาที่แซ่บนะ
ใส่บดรวดไว้สั่นกับผัก คนให้เครื่องมันเข้ากัน สุกแป๊บเดียว หมอนี่คือได้สิความเนี่ย
เอาปลาร้ามาใส่ เอ๊ะใส่เบิดเลยนะเอาเบิด ทำกินให้มันพอปลาร้า มันไม่นัวปลาแดกมันไม่อร่อย เอาเกียร์มาใส่น้ำมันจืดเกียร์ คือแหลนบ่แซ่บต้องให้มันนัวทุกอย่าง ใส่ชูรสยัง
ใส่แล้วใส่อีกบ่
ใส่หลายปานใดแล้ว เป็นตาใส่บ่
บ่ได้ใส่หลายปานบ่
เอานั่นเอานั่นไปเอาน้ำเอาอัน เอาถ้วยไปตักปลาแดกอันนี้กระปุกมาใส่อีกจักหน้อยนะ พอดีเลย
เอาละละบาดนี้เนาะ แซ่บละ
ไม่เย็ดผักท่านได้เปียบ่แบ่งให้ไม่เย็ดพันก่อน ผักมันได้เปียเหนียว
เปื่อยแล้วละก็เขาสิปิดมันอันนั้นพอดี
บ่ที่แบ่งให้ไม่เย็ดพัน
แบ่งรสสุกแล้ว
ใส่ผักขา
สุกแล้ว
ผักท่านได้เปียบ่ใส่ได้ไม่เย็ดพันได้กินได้บ่เปียแล้วเฮาอ่ะ
เปื่อยเฮา
เราที่กินได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวค่อยอุ่นมื้อแลงก็ได้ดอกให้มันเปื่อย
เอานางไปไว้ให้เรา
แซ่บแซ่บเฮ้ยบางทีละค่ะ น้ำลายอะค่ะมันจังแซ่บ
เฮ้ยเนาะแซ่บอ่ะ
ยังไม่เกี่ยวกับเมีย
ว่ามันเกี่ยวของในละพักกันมันหาพวกนี้หาโซตาย
มี
นี่หาโซตายจะเป็นลมคะ
ตู้แล้วใส่
มันเนาะย่อยอะ เออใส่ผักขาเราหอมคักบัด
หน่อยโคตรเก็บมาหน่อยโคตร
เก็บยัง
เก็บผักคะ
โอ้มันมีซ้ำนั่น
โอ้ยบ่มีซ้ำมันหลายคนนี่พุ่นแล้ว คนเก็บขี้ไล่เอง
เอาหน้าดาวมาบ่ได้แม่ ฮะ
น้ำก้นหมากันมา
ดอกพริกอะอันแซ่บ
มันบานไว้
มันปวดเป่าก่อน
มันมีสาร
มาละไพ่ก็มา
มันมีเพียมันเนาะ
เป็นอันนี้
เต้เห็นมาอย่างนี้
ก็ว่ามันปวดเป่า
ผู้ใดมาล้างแหให้
อันเขาอีแป้ง
ใส่
ตัวละ400
เปิดไฟหมองไหนนะ
มาที่ร้อยไหน
เตรียมยาป้อม
เปิดไฟหมองไหนนะสิ
แป้งบ้านใด
เอาเขาอีแป้งไม่ใช่พิษไม่ใช่หลอดนี่ดิ
แต่เดี๋ยวเจ้าไม่รู้แต่ว่าเขาเป็นคนเฮ็ดอยู่
เอาอันยายพิษแล้วว่าไว้แต่ปีกายไงเราจะเข้าล่างแล้วถ่ายแป้งก็แล้วกัน
เอ้ยรถ
เห็นด้วย
อยู่บางลากินบ่ชี
เออของแซ่บวะ
ล้างน้ำเต้แซ่บ
เฮ้ยอันดอกนี่อร่อยอร่อย แล้วเป่าแล้ว
เมื่อไรที่ไปเก็บอีก
เมื่อนไปอีกเดี๋ยวพาไปเก็บผักหวานต่อ
มดบ่กินมด
น้ำอยากไปอีกมื้อนี้
บายบายเนี่ยเขาไปเก็บเพราะว่ามันค่อย
ค่อยออกดี
ไม่อยาก
มันจังบ่บาน
มดได้
บานแล้วมันตายเลยมัน
เอาละมักลาบ่ชาโล
ไม่อยากกินมด
นางน้อยเข้าแม่
แม่ลูกถ้วย
เอานะถ้วยตักให้เราไป
ไม่เหมียวไม่เหมียว
โอ้ยยังแซ่บเลย
ผู้ใหญ่อะ
มาไม่ละโอ้ย
พี่น้องเขา
พี่น้องเขาอยู่บ่
ยอด
พี่ดาวก็ไปสิ
บ่ ลูกแล้วไป
เอาล่างมาใส่มา
ง่ายว่า
โอ้ยยังแซ่บ
ขันผันให้แซ่บครับ
แซ่บครับพี่น้อง หวานจ่วยๆใส่กันแล้วรสนี่ ดอกผักเห็ดกับ ดอกเห็ด เห็ดขี้อ้อยจ้ะใส่ฮอตไข่มดแดง
แซ่บก็เห็ดเทียม
เอานี่ก็มีแต่คน
เอาไปออกมาจากไงกันทันยังไม่
หมอแม่ไปทั้งหมดยังเบิดแล้ว
คนหลายเมียงมัน
คนหลายเมียงคนหลายจังหวัด แล้วคนอุบลแล้วก็ร้อยเอ็ด
สองจังหวัด
อุบลอำนาจร้อยเอ็ด อันนี้ชัยภูมิ
ผัดหมี่กระแซ่บแกงเห็ดกระแซ่บมีแต่แนวแซ่บแซ่บ
อาจารย์ไปอยู่ชัยภูมิเต้ อยู่บ้านหนองขาม
เอ้ยอยู่บ้านหนองขาม
หนองขาม
แซ่บด้วยดอกผักชี หวานนะดอกผักก็ได้
เออมันหวานน้ำเห็ดนะ
ใส่ผักขาแล้วนัวเลย ตอนแรกยังว่ามันขาดนี่มั้ง
น้ำมาทดนะนาง
น้ำหลายหลายนะสวน
โอ้แซ่บล่ะคิดฮอดแม่
อ่ะ
ให้เลยบ้านเนี่ยเอาคิดฮอดแท้ๆกันว่าให้
มากินข้าวน้ำกัน
ก็เอิ้นเรา
มาเด้อหน้าเด้อ
ไปทำบุญหาเรานะวะ
ก็เอิ้นเรามากิน
มาเด้อแม่เอ้ยกินข้าวเลยกินฮอดหน้ามาตาย
เห็ดขี้อ้อย
จ้าขี้นั่นละมันแซ่บบ่า
เฮ็ดขี้ไหมกินน้ำส้มไหมกินน้ำส้ม
บ้านใด
เห็ดขี้นั่นละมันแซ่บ
ที่บ้านผู้ใดแซ่บ
ขี้เห็ดนะคะขี้เห็ดโอ้ย
ได้เอาซ้อนกวาดบ่
ฝนตกแล้วทั้งเขาฝนตกทั้งคนตก
ฝนตกด้วย
แล้วเมื่อวานนี่อยู่พุ่นเด้
เอาสิเดี๋ยวมันสิออกดี
แซ่บเลยพี่น้องแกงเห็ดอะไรเนาะ ไม่กินโดนหรอก
แกงเห็ดทั้งชัยภูมิด้วยจ้ะแซ่บหลาย
แซ่บก็เห็ดบัวเนี่ย
ปลาโลอยเนาะ
ล่างแล้วอ่ะ
โอ้เก่งแค่ว่าจากนั้นแม่แม่เหมียวน้ำเว้ย
ปลามันไปสอนกุ้งเนาะ
ด้านล่างจริงอะไรบ่จะบ่กระดานได้หน้าเอา
แม่งใส่ถุงให้เรา
แม่เมียว ก่อนวิ่งอ่ะ
จังได
น้าเรา
เป็นจะไปน้ำแข็ง
เอากุ้งนั้นก็ซื้อมาด้วยนะ
ไปเยียกไป
ในตู้เย็น
สอนกุ้ง
ไปน้ำบ่
ไปเด้อไปแล้วไปเด้อ
มัน
ที่บ่าย3แล้ว
อ่ะทำนี่ละจ้ะมื้อเนี่ยเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิไปเก็บผักหวานสู้พ่อแม่พี่น้องมาอีกหาของกินป้าๆค่ะช่วงเนี้ย ถ้ารับชมแล้ว มาคลิปที่ ฟังนำเสนอช่องฮักอีสานบ้านเฮานำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาตัวลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องมากินข้าวบัดนี้ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นบักท้องค่ะแม่ ช่างภาพก็ต้องร้องเลยค่ะช่างภาพเพิ่นอยู่อุบลเพิ่นบ่เคยกินเห็ดอันนี้จ้าเทื่อตั้งแต่เกิดมาว่าซั่น เพิ่นเคยกินแต่เห็ดเพาะกับเห็ดปวกกันนะ
พูดลำโพง
เดี๋ยวคันช่างภาพบ่ได้กินอันแล้วสิกลายเป็นบักท้องค่ะแม่เด้อค่ะ
แล้วกินได้เห็ดอัน ตับเต้า
เห็ดตับเต่ามันมือเลือดดีตะล่ะเห็ดตับเต่านะ มือเลือดดีตะ
อยากบ่รู้ดอกเนี่ย
เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูน้อยแม่ให้มา
บ่รู้ดอกบ่เคยมีผัวไง
บ่เคยรู้ แล้วก็เล่าอย่างบ่รู้เรื่องนั้นดอก
ให้กินได้เห็ดหูหนูน้อย
บ่แม่นนั่นได้กินเห็ดปวกตาบบ่เนาะ คุณบอกว่าบ่เคยเนี่ย มันดอกไง
ยายกินได้ แม่แมวเขากินแล้วน้ำน่ะ
แห้งพ่อดอกไงก็เห็ดอันนี้บ่จัก ดอกไงก็เห็ดกี่อ้อยอีก